ขั้นตอนแรกเราจะตวงเฮกเซน เจ็ดสิบ มิลลิลิตร ลงในกระบอกตวง และตวงอะซิโตน สามสิบ มิลลิลิตร ลงในกระบอกตวง
จากนั้นเราจะนำพืชตัวอย่าง คือผักชีมาบดในถ้วยบดให้ละเอียด จากนั้นเทเฮกเซนและอะซิโตนในอัตราส่วน เจ็ดสิบ สามสิบ ลงไปและบดต่อให้ละเอียด
หลังจากบดพืชตัวอย่างละเอียดแล้วให้นำมากรองกับกรวยกรองเพื่อให้ได้สารตัวอย่างที่เป็นของเหลวออกมา นำตัวอย่างที่กรองได้มาผสมกับซิลิกาเจลเพื่อให้เกิดการระเหยเป็นผง คนสารตัวอย่างกับซิลิกาเจลไปเรื่อยๆจนกว่าจะเป็นผง
นำเฮกเซนผสมกับซิลิกาเจลเพื่อนำไปหล่อคอลัมน์
นำตัวอย่างผักชีที่ได้จากการระเหยแห้งไปใส่ลงในคอลัมน์
ตวงเฮกเซนและอะซิโตนในอัตราส่วน เจ็ดสิบ สามสิบ อีกครั้ง
นำเฮกเซนและอะซิโตนในอัตราส่วน เจ็ดสิบ สามสิบ ปิเปตลงไปเพื่อชะล้างสารที่ไม่มีขั้วออกมาก่อน
เมื่อสีเริ่มเปลี่ยนให้เติมสารอะซิโตนเรื่อยๆ เพื่อชะล้างสารที่มีขั้วออกมา หลังจากนั้นเราจะใช้เอทานอลชะล้างสารสีเป็นตัวสุดท้าย
สรุปผลการทดลองสีที่ได้จากการแยกสารสีของพืช ได้ดังนี้
สีเขียวคือได้จากคลอโรฟิลล์ สีเหลืองคือได้จากแคโรทีนอยด์ และสีขาวคือได้จากการชะล้างจากเอทานอล